สวัสดีค่ะพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดนำกันเด้อค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งเนาะค่ะว่าเฮาสิหมานคือมื้อวานบ่เนาะค่ะ ไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ มาเล็มฮอยเก่าเด้อพี่น้อง สิได้เต็มกระตาบ่มาเล็มนี่ มื้อนี้มาคนเดียวเด้อค่ะ สวยงาม ยังมีดอกงามอยู่ สวยงามมาก มาเล็มฮอยเก่าแต่สิเอาเต็มกระตาเด้อพี่น้อง พอสิได้บ่ มาเล็มรอยเก่าจะเอาเต็มตะกร้า มันพระท่านผลดินก็มีผล ออกอยู่ตำๆอุ้ยหักอุ้ยเสียดายดิ ค่ะล่ะ เห็นเมื่อวานนี่ ต้มงามคัก มื้อนี้ก็สิคือกันนั่นล่ะค่ะ แน่มาท่านเห็น เฮ็ดออกรอบแรก ขาตำน้ำออกอยู่ลึกน้ำ ออกอยู่ลึก อืม งาม สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง อุ้ย ฝนบ่ซ้ำ ฝนบ่ซ้ำ ถ้าตัดขาที่หลัง เห็นอยู่ เห็นอยู่ คันโยกเยกก็ขออภัยด้วยค่ะ งาม ต้ม ต้มบ่เละ โอเคอยู่ สวยงาม เห็ด เห็ดฝนบ่ซ้ำมันก็สิแตกแล้วเด้อพี่น้อง แตกแล้ว เห็ดแตกแล้ว อุ้ย มีอยู่ มีอยู่ ทรงคืออยู่ เอาล่ะ เอาทางไหนนี่ นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง อืม เดี๋ยวนี้จะคอยไปซาๆบ่ฟ้าว เสียงคน เสียงคน ฝนตกแล้วไปเลยเฮ็ดดอกซ้ำนี่นะพี่น้อง ดอกบ่ใหญ่แต่ก็พอดีอยู่ ต้มพอดี เฮ็ดขาอยู่ลึกพี่น้อง ขาอยู่ลึก ฝนบ่ซ้ำก็สิเป็นเบาๆล่ะบ่หนัก เฮ้ยถ่ายรูปก่อน เขาว่าเขาพากันบ่ได้เฮ็ด แต่อันนี้ไปเปิดบนไปหาเบิ่งบ่ได้ก็คือจังได้แน่อยู่ บ่อนบ่เคยหาก็ลองเบิ่ง เปิดหญ้าก็เห็น น้ำแจ้ก็แท้น้ำเอียงจังซี้ หมู่เขาว่าเขาบ่ได้เฮ็ด แต่ก็บ่ฮู้เด้อว่าเขาได้บ่เพราะว่าบ่เห็นกับตาเขา ไปหาบ่ได้ก็คือจังได้แน่อยู่นี่อ้อมก้ออยู่พุ่นนี่ ต้มพอดี พอดีต้มซ้ำนี่ เขาคือว่าเขาบ่ได้เฮ็ดจักเขา อันนี้ไปหาบ่ได้คือจังใด หืม สวยงาม ออกไม้ก็มีพี่น้อง เห็นแล้ว อยู่ไสน้อคนนั่นน้อ อู้ ไปหาบ่ได้คือจังเห็นเขาคือว่าเขาบ่ได้เฮ็ด มีเห็ดพี่น้องมีแต่เห็ดเขาคือว่าเขาบ่เห็นเห็ดทำไปมาได้ก็คือจังได้ ก็จังเห็น มาเด้อเก็บเห็ดผู้ใดว่าท่านใดนั่น สวยงาม โอ้ยังสวยนี่ ถ่ายรูปกันบ่ โอ้ ดอกงามแฮง บ่ทันใดก็มาเด้อโทรไปก็บ่รับสายนั่น
พี่น้อยน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
มันคือตัดไปเลยบางนึงนี่
อัน อีหยังเขาเอิ้นแม่ไม้บอกของแม่ห่าง
เฮ้ย
เขาเอิ้นจังได เขาเอิ้นหยังโสดนะคะโสด
ยังโสดนะครับ
โสดโสดค่ะ
ยังโสด
ยายโสดนะคะคนนะ
ยังโสดครับ
<laughs> คุณยายโสดค่ะ
ภาษาภาษายายนี่แหละพุ่นนะ
ไปหล่อบอประสัน
ฝากด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ
ไป
ไปหล่อ
ฝาก
เดี๋ยว
อยู่ฮะ
พี่น้อยนะบ้านไกลน้ำ
พี่หน่อยสิพาเลาะมือนี้
แต่บ่แต่บ่ได้มั่นใจปานใดเด้อหมู่บ้านเอาไปหลายล่ะ
เด้อครับเด้อ
นะ
แมน
กำลังแรงใจ
อ๋อบ่เป็นหยังค่ะ
บ่บอกผู้ใดบ่คนเด้นี่
แรงเสีย
นะ
แมน
ขายเห็ดน้ำกันครับ
อืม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 
แต่อาจจะเคยไปกับแต่อาจจะเคยไปกับบ่ฮู้
ต้องไปเบิ่งก่อน
แถวแถวนี้แหละ
นะ
บอกผู้เดียวนี่ได้นี่
จ้าขอบคุณค่ะ ไปไป
<laughs>
ปล่อยแล้วครับพี่น้อง เป็นหมูเป็นเงาเป็นกอเป็นตับเป็นตับ
โอ้ ป๊าด
มันแจ้งตาจังเห็นไหม
เนาะ
แม่นครับ
มันดอกมัน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เอาเอา
ตรงเหรอวะนั่น
พี่ก่อนเอาพี่ก่อนเอาพี่ก่อน
นี่ นี่ตรงตรง
กระตาตรงเหรอวะนั่น
แมน
แม่น
โอ้ยได้ย้อนพี่หน่อยนี่แหละมื้อนี้
แม่นครับคันว่ามีพี่น้อยก็ไปว่าเป็นนี่นี่
มันมันบ่หูนะแบบว่า
แม่นครับ
ว่ามันออกมันกระแท
มันบ่ได้ออกทั่วทีบนะ
แมน
มันออกเป็นบางบอน
ทุกที่
มันออกเป็นบางบอน
เฮ็ดแต่ละปีนี่ออกบ่คือกันเด้อพี่น้อง
บ่บ่คือกัน
นี่ยังว่าออกเป็นกระแท
ครับ ออกบ่คือกันอีหลีแต่ละปีนี่
ปีหนึ่ง ปีหนึ่งอันหนึ่งออกหลายปีหนึ่งอันหนึ่งออกน้อยได้มันบ่คือกันแต่ละ
แม่นครับ
เนาะ
ปีใช้เหมือนยัง
อย่างนี้
นั่นนะเออนะ
กำลังอันนี้อยู่
น่ะ
อืมอุ้ย
ดอกงามแฮง
มาบ่แจ้งบ่เห็นหุง
โอ้
ตอนมานั่น
มันเหล่ก็มีเนาะ
อืม
โอ้น้ำพังกับคือ
หนักดีเนาะ
ตรงล่ะ
ลงแล้วแค่นี้
ครับ ของหวานของหอมก็เอาไว้ก่อนเด้อพี่น้อง
กำลังออกแนวอื่นอยู่
กำลังออกแนวอื่นอยู่ครับใจเย็นๆครับใจเย็นใจเย็น
มันบ่แม่นหนามันแผ่ปานใดแต่ก็พอได้เก็บอยู่
ใจเย็นครับ
มันไปใกล้เนาะสังขาเป็นร้อยโลป่ะ
แม่น
ร้อยนิดๆครับ
ร้อยนิดๆบ่
ร้อยนิด
เบาถึง
ตรงแล้วตรงแล้ว งาม
เบาถึงไอ้นี่แหม
ต้มต้มพอดีงาม
แม่น
ในในก้อนหญ้า
ดอกเป็นดอกเลยแหละ
ๆหยอกมือ
เห็นแต่เขาเก็บเอาเก็บเอาไว้สังขา
อืม
เราว่าส่องใดไปทางพี่
เก็บคักเนี่ยอีดีพี่น้องเก็บบัก
พี่พี่ ไปอื่นจะอ่อน
นั่นนั่นนั่น
ชนิดว่า
ที่ไหนนี่
นี่ยางสองสามเก้าก็เห็นเห็ดเลย
นี่ มามามา
แล้วมันออกเป็นมู
อืม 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 พี่ดง
นี่มีด
นะ
นั่นละอยู่ใต้นี่ละหาหลอกก้อหญ้า
โอ้ออกปลาหยาปลา
ขันหญ้าเปื่อยๆใต้ใต้ก้างก้อก็มีลังบอนหาหอดก้างก้อพุ่นได้
อื
นะ
แมนขันหญ้าใต้ใต้เปื่อยๆก้างก้อ
ม
อืม
เขาบ่ได้มันออกลางเทื่อมันก็เหน็บอยู่ก้างก้อ
อืม เจ๋งเจ๋ง อุ้ยพี่พี่พี่เฮ้ย
นี่
พี่แหวกที่ไรก็มาพอพี่
กลางกอยดีนะเอาแหวกออกเลย
แมนบอ
อืมพี่เออ
แหวกเฮ้ยแหวก
แหวกนี่
แหวกออก
นั่นบ่หยุดนั่นเด้นั่น
นั่น อืม
แหวกพี่น้อง
ระวังเด้อ หาเจาะเด้อ
หญ้าบาดมือมื้อวาน
คม
อืม
ครับก็ใบมีดโกนครับ คมแห้งยานี่
ยามีแผลมีโก้นมี สองคู่
งาม
อืม
ต้มพอดีงาม
แมน
ต้มพอดีงามมันบ่เปื่อยตรงล่ะ
ใส่ใส่ตาใส่ตา
อืมตรงตรงแล้วตรงแล้ว
ตานี่ก็ว่ามันตาหน่อยที่นี่ก็ได้สุว่าสิเตรียมกับ
ใช้เวลาแบบโดน
ห้าโล
ตาของพี่นุ่งครับ
ห้าโล
แมนแมน หาโล
อุ้ยหัก เห็นเลยก็หักเลย อู้อามีเด็ดถืออุ้ยหลายดอกอยู่ ในก้อหญ้านี่ ในก้อหญ้า อุ้ยหลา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 ยดอก อู้หัก ก็ไล่ตาขออภัยด้วยพี่น้อง อืม ว่าเห็นดอกเห็ด หญ้าบ้าง ดอกยางสวยเลย ยางสวยเลย สวยแห้ง บ่ละดอกสองดอกตืมกันหรอ มันก็เต็มกับตาไปเอง นี่นี่
โอ้ยยางใกล้อีหลี
กันย่างขวมเพชรป้ายดีว่าบ่
โอ้
ยางลงหันเลยว่ะ
บ่เหยียบ
อืม อืม ดอกบางยางงามๆเลย
อืม แข็ง
แขงขากันใหญ่ๆบาวิดยางลงหลีอีก
อืม นั่นกระตรงกระตาละเดี๋ยวก็เต็ม
อืม
หาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เต็ม
อื
อืม
ม
เอาพี่หน่อยเห็นเลี้ยเลี้ยเลี้ย
อ่ะ
เลี้ยดอกเห็ดเลี้ยคูนี่แหม่
ใส่
นั่นนั่นน่ะ
เละปื้อปื้อปื้อ
เฮ็ดเผิงเขากำพี่น้อง
<laughs> มาโนมาโน
จักอันนั่น
เออ
คูหนึ่งครับง่วงงามคูพี่น้อง
เบิ่งทองขาวจั่วเลย
อืม
เออ
ไก่น้ำท่านแล้ว พี่น้อยเราถาครับ
นี่
อันว่าถาปานนี้บ่มีเราบ่มีหม่องว่างเห็ดแล้วเด้กระตา
<laughs>
อืม
แล้วนั่น เราถาซื่อ
มื้อนี้มื้อนี้สบายสบาย
นี่สบายสบาย
ๆชิวๆ
ยันนิ้วเขานะ
คักอีหลีพี่น้อง
อ่อนดอก
คันแม่นฝนตกนี่
ดอก ดอกตรงๆ
คันแม่นฝนดีกว่านี้นี่
ถ้าแม่นพ้นดีนี่ออกเกือบเลยเหรอพี่น้อย
อืมอันนี้มันเถื่อเดียวมือเดียว
ฝนมือเดียวฝนแซ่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 
กระตาเอาเก็บก่อนเก็บก่อนเฮ้ยเก็บก่อน
มือที่หนาวหนาวน่ะ
นั่นแหละ
ปุ่นอยู่ในเงาเอ้ยอยู่ในเงาหญ้า
ก็หญ้า
ปุ่น
หญ้าแฝก
โอ้ยาแฝก
ปุ่นพี่น้อง
อืม
ยาแฝกน้องเอ็น ยามีแฝก เดี๋ยวแจกให้เก็บเลย
เนี่ย
อืม นี่
กันยังดีได้มาได้นี่
นี่เราว่าเลยก็หา
กันยังดีได้มาได้นี่
ไป
แม่น
อืม
น้ำบ้านเขาบ่ได้เด้อล่ะ
เนาะมา เป็น
พี่ข้างในก็มี
อืมนะ
อืม
เอา
มันออกเป็นเบิ่งน่ะ มึงหาบันไดมึงหาบันไดอยู่เขาว่า
อืม
มึงไปปลูกไว้ติว่าซั่น
เอา
พี่น้อยว่ามึงเขามาหาบ่ได้เลยมัน อัน
เขาเขาหาแต่บอนเดียวเนาะ
คนเคยหมาน
อืม
คนคนเคยหมาน
มึงเอาก็ยางเลาะเนาะ
ครับ
เฮาย่าเฮาย่างเลาะน่ะแหมเขาหาบอนเดียวเฮาย่างห้นไปห้นมาลบไปลบมามันก็ได้เองมัน
พอเรื่องพี่น้อยน่ะเราหูจักว่า
บ่เก็บจังใดก็สิเก็บอยู่บัดนี้ สิเก็บแน่
เก็บโลด
บักอย่างสวยเลยนี่
เฮ้ย
นี่
โอ้ย
ในหญ้านี่บัดนี้ก็หาในหญ้านี่วะ
งา
ดี
ปาด
น้ำหญ้าแห้ง
เบิ่งน้ำเนี่ย
นี่เบิ่งเหลีย
น้ำหญ้าแห้งนี่วะ
เบิ่งดอกแหม
ปา
อีพออีเมดอก
ด
เบิ่งเอา ใหญ่แต่มันหลอนลงเด้อ
เรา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 นั่นก็บ่ทันหาได้หามาเลยนั่น
อืม
งามงามงาม
มีดีว่ะมีดีว่ะ
เหยียบเห็นมูลหรอวะดีว่าบ่เหยียบเอามูลนี่ย่างขวมมานี่
โอ้ยพี่
มันมาเห็นไหมพี่น้อง
หืม มันออกในงานหน้าเนาะมันออกในงานหน้าก่อน
เป็นเปลี่ยนได้นี่มองนี่ตะเงือดคัก
เบิ่งดอกเห็ดน่ะ
งามค่ะ
นั่น หลายหลายกว่าเหรอนั่น
เออ จะตายพอไง
กระตาต้นนั้นนะหากิโล
โอ้ยกูแม่นมันละหนีสินี่
อย่าไปงัดอย่าไปงัดให้มันขึ้นเออ
กระตาต้นนั้นหากิโลนะ
ไหน
นั่น
หนักแห้งหนัก
นี่นะ
หมู่บ้านบ่ได้หาได้หรอนี่หาแต่หลอกไต
แม่นเลยแต่มันงาม
อืม ขันอันที่เหลือมันบ่งามได้ ดอกซ้ำแรกนะแหม่
อีโผ
เฮาบ่ได้หา
อุ้ยใบน้ำแน่
เอาเอาเลย
อุ้ยใบน้ำแน่ค่ะพี่น้อย
เดี๋ยว นะ
อืม นี่มา
แข็งเลยต้มงาม
มาหล่อใบน้ำของพี่น้อย
พอดีต้ม
แต่เจียเอาน้ำเหล้า
<laughs> ดีได้มาได้นี่ยังยาน
มาได้แต่ดอกงามๆอีหลีครับพี่น้อย
แห่งยานบ่ได้อยู่
พี่น้อยเรา
เอา
เอาเลย
ฮะ
บ่บ่เอาให้พี่น้อยนั่นแหละเพราะว่าพี่น้อยเราอัน
<laughs>
อืม
นั้นเราเอาไปขาย
ถ้ามา
เป็นเป็นรายได้ของเราครับ
หากับนี่ก็แห้งล่ะ
กับละเลาะละแหละไปบัดนี้นี่ ทั้งมันทั้งโคกอะทั้งโคกก็หาได้ในหมู่บ้านนี่
ดอกงามอีหลี ดอกงามแห้ง
เด้อขึ้นมา
นั่นน่ะเห็นบ่นั่นนั่นเปิดออกนั่น
ว่าจังไหนจังว่าแห้ง
เห็นบ่นั่น
โอ้ย
คักแห้งแหน่แท้
เปิดออก
โอ้ย
ปาดปา
เห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่นอุ้ย
ด
เปิดออกเอาภาพนี้
ป
อืม
เห็นบ่
าด
อู
อื้ ม ปาด
อู้ใครแน่ได้มาได้นี่ยังยานบ่ได้อยู่เดี๋ยวภาพนิ่งกันจังหน่อย
อืม
อุ้ยเก็บเอาเก็บเก็บ
อ่ะ อู้ เมื่อวานก็แบบนี้แหละแต่มันบ่ทันใหญ่ซ้ำนี่
โอ้สุดยอดเลย
น่ะ
แต่มันบ่ทันใหญ่ซ้ำนี่เราป้าหยาวันนั้นนั่น
อืม
อู้ยเป็นเพิ่งๆอยู่
เนาะ
โอ้โห
แต่หมู่บ้านมันดอกหน่อยกว่านี้
โอ้โหความงามพี่น้อง
อืม
ห่วย เออนอดเก็บเลยนี่แหละค่ะพี่น้อง
หมานแห้งอีหลีพี่น้อยครั้บ
โอ ดีได้มาได้นี่
คือว่าล่ะคนหมานพี่น้องเฮ็ดจังไดก็หมานครับ
อืม
นี่
ออกในงานหน้าเพิ่งหาในมันในหญ้าไปเลย
อืม
หาในหญ้าไปเลย
หญิงหญิงหญิงแกงอีกคนหนึ่งของอำเภอท่าตูมพี่น้อง
แม่นยิ่งแกงอีหลี
แกงอีหลีครับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
เลี้ยงเดี่ยวสู้ชีวิตหา ป่าหาปู
แม่นครับ
หาเห็ดหาหน่อไม้
แม่น
อืม
สุดยอดเลยปา
เอา
<laughs>
ด อีพอ
มาว่าตกเห็ดแปะแปะแปะ
เอาอะ
บ่เอาให้พี่น้อยนั่นแหละ
พี่หน่อยสิเต็ม
โอ้มันเหยียบมูลเหยียบเป้
<laughs> ถ้ามันเฮ็ดดอกน้อยนี่มันเรียบร้อยนี่ดอกใหญ่ครับ
โอ้ดีใจที่มาบ่เสียเที่ยว
อืม
โอ้ยปลื้มแห้งปลื้มใจครับ
มากับพอดอกงามน้ำจ้ะ
แม่นหันบ่มีพี่น้อยก็บ่ได้คิดว่าสิได้หลายจังซี่เด้นี่พี่น้อย
อืม
อืม
เฮ็ด
ไปเช้าไปเถอะที่
ใกล้สิเต็มตาล่ะ เต็มตาแบบคุณภาพเลย ดึงจนเฮ็ดขาดเฮ็ดมุน
ก็ในป่าหญ้าเป็นแบบนี้แหละ
จ้าเบิ่ง
ไป
โอ้ดีใจนำที่มาได้บ่เสียเที่ยว
โอ้ดีใจแห้งครับต้องขอบคุณพี่น้อยหลายๆเลยครับ
ดีใจที่บ่เสียเที่ยว
จังซั่นติ ลองตัวกัน
ยังคิดอยู่ว่าสิมาเอาบันไดเพราะว่าเมื่อวานเอาไปหลายล่ะ โอ้ยดาก <laughs> โอ้ยดากท่าน โอ้ยงาม
งามงามอยู่
เห็ดคุณภาพ
ดอกเต็งตึงเต็งตึงเลย
หมู่บ้านหมู่บ้านมันกับท่านผลใบใหม่ได้ แต่มื้อนี้ก็ยังได้เปิดหานี่เบิ่งนั่น
อืม
ต้มยางสวยเลยสุดยอดเลย
สุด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 เลย
งามแห้ง
น่าไม่ดี มันเบียดไรเลยวะ
ครับ
อืม
อืม เก็บสิคะเก็บสิคะรออะไร
เก็บเลยครับพี่น้อยเก็บเลยครับเก็บเลยเก็บเลย
บักยางสวยนี่นี่
อืม
นั่นนั่นปันกันผู้ละสองดอก
ต้มงามอุ้ยฮัก
อืมหากระบอกเป็นหยังดอกเป็นดอกขาเป็นขา
อืม
เออ
สวยอีบยังงามเอาแท้
อืม
นี่แหละจังสิแหละมันตรงไว้
มาตรฐานพี่น้อง
ท่านหมดอยู่นะ อีบ ดอกแข็งดีส่ำนะ ขัดสั้นก็ขออภัยด้วยค่ะ อุ้ยมาอืดมาอยาก ดีใจมากแล้วว่าผาด แห่งยานบ่ได้ ขามันอยู่เลิกเลิก อู้ ขอเรื่อยๆอยู่ ดอกสวยๆพี่น้อง ดอกสวยๆเมื่อวานบ่เห็น อุ้ยแห้งๆ สวยแรงสวยอย่างแรง อู้
พ่อมันเหลื่อมแดงๆพอดียังว่าพี่หน่อยเบิ่ง
บ่ค่อยหาทางโคกดอกหาแต่ทางลุม
เอา
อืม
อู้ยี่สิบดอก
ใส่ถุงเลยสามสี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้า
เย้
สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อืม
สิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด
พอแกงเลยตัวนี้
สิบแปด
หมูเดียวเกือบโลแล้วพี่น้อย
สิบเก้า
อืม
ยี่สิบ
พอแกงถวย
ยี่สิบเอ็ด
ครับ
ยี่สิบสองยี่สิบสามก็หน่อยพี่
พุ่นพุ่นอันหนึ่งพุ่น
พี่
ยี่สิบสี่
เออ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดดอกโอ้
เกือบสามสิบดอก
โหหมูนี่ยี่สิบเจ็ดดอก
ปา ด
นี่ไม่อุ่ม
ในในอ่อมๆได้มีบ่
ยังวะ ยังว่าท่านได้ซอง
ตัวนี้งาม
เดี๋ยวนะ โอ้นี่ของแท้พี่น้อง
อันนี้นะ สีม่วงอันนี้
สดสด
แข็งแข็ง
นี่ละมาตรฐานพี่น้อง
อ่อมๆ
ไป นี่แหละ
พี่น้อยเห็นอีกแล้ว
มันติดกันเลยเบิ่งนี่เดี๋ยว
อันนี้ก็คักคือกันนี่
ติดกันเลยนี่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 อู้เดี๋ยวเอาใหม่ออกก่อน อู้ เอาไปได้ละบ้านี้ เอาไปได้นี่ ไงเลยได้นี่
มีมีดบ่
มีอามีดง่ายจีมเลย นี่ อ๋ออย่า
โอ้เลย
บ่เคยบ่เคยเอาเทิงๆจะถือเป็นก่อเลยเออ
โคบคุก
อ้าตัวหนา
อุ๊ยบ่ได้นะ มาแต่ทางใด
ว่ามาตัว นี่แหละค่ะพี่ดอก
มาแต่ทางใด
เขาเจอพ่อแล้วเขาเจอวินตา
มาแต่ในทาง
นะ
ดมยาดมยาอมยาหมองจนมา
โอ้ดอกงามคือกันตัว
อืม นี่แหละค่ะอันนี้ของเขาเจอนี่
เออนั่นของพี่หน่อย
อันนี้ของพี่น้อย
อันนั้นน้องน้องพี่น้อยงาม
งามเนาะ
นี่
บ่งามมั้งเลยแล้วนาง
เมื่อย
เห็ดย่างดีว่างั้น
อืม
เดี๋ยวดู
<laughs>
นั่งอย่างดี
ฮะ
เดี๋ยวกติกาเขาสิพ่วมสิเปิดคลิปให้จังได
พี่น้องน้ำมาดาคนค่ะ
โอ้
เบิงเบิงเบิง เบิงเบิงหอ
เออเมือง
เฮ้ย
เอ้ย
บอกแล้ว
หาเครื่องหอนะ
นิสัย
บ่ถมมาเว้าเลย
บ่ต้องดอกอันนี้กระตาไหม
ตัวพ่อจมอยู่
นะ
เออ
เฮ้อ
เมื่อวานนั้นไปอักเอาสองสองคลิปตัว
อุ้ย
เอ้ย
เธอสิมาเว้าอยู่
สวัสดีพี่น้อยนะบ้านไกลค่ะ
เกือบ
สวัสดีค่ะ
แสดงว่ามันหล่นมาแล้วกับตาหนึ่ง
เออ
นิสัย
เออ
อืม
อืม
หล่นมาแล้วเสือสิมาว่าอืยู่
อ ม
พอดีแหละกับตานี่เขาใจเห็นทั้งมือเฮือน
เออแมน
อืม
เอาใส่เบิ้งมันได้เต็มบ่
เห็ดมันจังบ่ออกเหือ
ฮะ
ฮะ
เอาใส่เบิ้งมันได้เต็ม
บ่เต็มบ่เต็ม
บ่เต็ม
บ่
แต่ประมาณ
ดอก
เต็ม
ครึ่งครึ่ง
อืมประมาณนั้น
บ่เต็ม
มาแต่ใส่กับมาทาตุ้มนะ
ก็มาหนีว่ะ
มานี่ว่ะ
บ่ทามิตีนปุ่น
โอ้ของผมข้างใน
เออ
บ่ได้เขาใน
ไปต้งเลยนะ
น่ะ
หาอยู่แต่ในหนทาง
ไปต้งแต่หาแต่หลอดทาง
อืม
แมน
แต่มารุนใหญ่ยังกับ
หมานหมานคือ
อืม
จังสัน
กันค่ะพี่น้องนี่พี่เจยกับหมาน
เขาไปในบ่ได้เออ
มาจ้า
กันนิกาก็หมานเหมือนกัน
สวัสดีค่
หมานกลัวอีก
ไม่ได้ถือลงมาหรอกค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ว่านำมาดาคน
<laughs>
ไปเมื่อบานี้
ไปแล้ว
น้ำดาแล้วก็สิไปเหือนแล้ว
มันมัน
อืมได้เดี๋ยวเราจะไปเหือน
น้ำหาสองรอบจะขวา
น่ะ
อุ้ย
ประมาณสาย
ไปหลอกคน
บอก
กับมาขี่รถ
ยางลงไป
ใส่
ออกมาเลยเนาะ
ผุ่นว่าไปแค่เขียวนะ
ใส่ขัวใส่ขัวอยู่บอกว่าใส่ไปขัวบอกว่าขัวไปสัว
ไปแค่เขียวนะเออไปแค่เขียวนะเออเพิ่นว่า
โอ้ย
เอา
พี่กันมันก็มีเถียง
ที่แรกเขาจะลงนี่แหละเขาหักบ่ลงเขาก็เลยพาผัวเขาไปผุ่น
อ่ะ พ่อแล้วค่ะพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพ่อแล้วค่ะ
บ่ท่านได้กดอยู่
จี เบื้องหลังเบื้องหลัง
อู้ดอกงามคักเลย เอา
ก็ละค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจพี่น้องให้ด้วยดีเสมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มา สวัสดีคร
พบักันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
บพบกันไหมคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับหิวเข่าวแล้วเมื่อยแล้วตาลายแล้ว
เมื่อยล่ะ บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
บินตาข้อแห้งนะเฮา